สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่อ้อจะมาร้องเพลงภาษาบ้านดงหรือภาษาอึมปี้นะคะ ที่พี่อ้อแต่งเองนะคะให้ฟังนะคะ มาฟังกันเลยค่ะ งนอยฮางนอยฮา นงอยมาฮาลิกาลา งนอยฮางนอยฮามาฮาลิกาลา นอฮอโจลานอฮอโจลา นองอมาฮอโจลิกาลา งอนามีโจ งอนามีโจ มาโจลิกาลา ตันลวนเลเยตันลวนเลเย นองอเอมาเลลิกาลา งูสกเกียวเลงูสกเกียวเล มาเลลิกาลา งูก็เกี่ยว นอหงโจ ละวังเกียวโซ ละวังเกียวโซหอเปจลากา แปลเพลงภาษาอึมปี้เมื่อกี้นะคะ ท่อนแรกงนอยอฮางนอยอฮา นองอยอมาฮาลิกาลา แปลว่า ฉันรักเธอ ฉันรักเธอ เธอไม่อยากรักฉันหรอ แล้วก็ท่อนที่สอง งนอยอฮา งนอยอฮามาฮาลิกาลา ฉันรักเธอ ฉันรักเธอ ไม่อยากรักหรอ แล้วก็ นอฮอโจลานอฮอโจลา นองอเอมาโจลิกาลา แปลว่า เธอกินข้าวหรือยัง เธอกินข้าวหรือยัง เธอไม่อยากกินกับฉันหรอ งอนามีโจ งอนามีโจ มาโจลิกาลา แปลว่า ฉันกินข้าวกับน้ำพริก ฉันกินกับน้ำพริก เธอไม่อยากกินด้วยกันหรอ แล้วก็ งตันลวนเลงตันลวนเล นองอเอมาเลลิกาลา แปลว่าฉันไปทุ่งนา ฉันไปทุ่งนา เธอไม่อยากไปกับฉันหรอ งสกเกเล งสกเกเล มาเลลิกาลา ฉันจะไปเกี่ยวข้าว ฉันจะไปเกี่ยวข้าว ไม่อยากไปด้วยกันหรอ แล้วก็ งูก็เกี่ยว นอหอองโจ แปลว่า ฉันเกี่ยวข้าว เธอทำกับข้าว ระวังเกียวโซ ระวังเกียวโซ หอเปจลากา แปลว่า ถ้าฉันเกี่ยวเสร็จ ถ้าฉันเกี่ยวเสร็จ เอาข้าวมาให้กินด้วยนะ ส่วนทำนองก็ยืมเขามานะคะ ก็แต่งเองไม่เป็นนะคะทำนองแต่งเล่นๆนะคะ เป็นยังไงก็ติชมกันได้นะคะ กับเพลงภาษาอึมปี้นะคะ อึมปี้บ้านดงนะคะ ภาษาอึมปี้นั่นเอง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ให้ช่องน้อยๆนี้ประสบความสำเร็จเร็วๆนะคะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ รักทุกคนค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ